สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันหนึ่งนะครับที่ได้มีโอกาสนะครับออกนอกบ้านออกเที่ยวเตร็ดเตร่ไปนะครับตามชุมชนต่างๆที่ใกล้เคียงนะครับที่ได้ผ่านมาก็ได้แวะเวียนนะครับโดยเฉพาะชุมชน ที่มีขนบธรรมเนียมประเพณีหรือมีการร่วมวันสำคัญทางพุทธศาสนานะครับที่มีการจัดขบวนแห่เทียนพรรษาซึ่งระยะนี้ก็ใกล้
สัก2 ปีอ่ะ
โอ
ที่จะถึงอีกไม่กี่วันข้างหน้าก็จะมี
้
มาช่วยโครงสร้างเพิ่งจะแล้วกันเลย
ถึงวันเข้าพรรษาแล้วนะครับดังนั้นนะครับ
โอ้ดีดีดี ดีครับ
โอ้ที่แรกจะโครงสร้าง
ผมจึงแวะเวียนที่วัดแห่งหนึ่งนะครับที่กำลังตระเตรียมอยู่นั่นก็คือวัดใหม่เรไรทองนะครับซึ่งขึ้นอยู่กับเทศบาลเมืองนางรองนะครับโดยเฉพาะเทศบาลเมืองนางรองนั้นก็จะมีการจัดนะครับกระบวนเทียนแห่พรรษาประจำปีทุกปีทุกปีเลยนะครับซึ่งปีนี้ก็จะจัดขึ้นอีกเช่นเดียวกันนะครับก็ได้มาชมที่วัดใหม่เรไรทองแห่งนี้ที่ท่านกำลังเห็นอยู่นะครับกำลังตระเตรียมความพร้อมความสวยงามนะครับโดยช่างท้องถิ่นได้ช่วย ร่วมไม้ร่วมมือในการสร้างเทียนพรรษาปีนี้ขึ้นมานะครับที่วัดใหม่เรไรทองและมีอีกหลายๆวัดนะครับที่จะได้นำมาเสนอในครั้งต่อไปนะครับโอกาสนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ